คือมีคนสอบถามกันมามากเลยนะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรที่รัฐบาลจะจ่ายให้ครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเยียวยาโควิดนะคะ คือรัฐเนี่ยจะจ่ายแบบครั้งเดียวเลยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคม สาม เดือนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณจะได้วันไหนเดือนไหนเนาะที่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะโดยเขาจะให้ประมาณ สิบ ล้านครอบครัว ยึดข้อมูลที่เกษตรกรเนี่ยเคยขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตรก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยมีประมาณ แปดจุดห้า ล้านคน เกือบๆ แปดจุดห้า ล้านคนนะคะ ที่ขึ้นไว้แล้ว แล้วก็มีประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านกว่าคนที่กำลังพิจารณาอยู่นะคะ คือหลักเกณฑ์เนี่ยที่หลายคนสงสัยว่า หนึ่งสิทธิ์เนี่ยต่อครอบครัวเนี่ยเขาคัดยังไงนะคะ คือเขา ใช้ทะเบียนบ้านเป็นหลักนะคะ ในหนึ่งสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าทำอาชีพเกษตรนะคะ ในนั้นจะมีหนึ่งคน สองคน สามคน ห้าคน เจ็ดคน อะไรก็แล้วแต่ ในหนึ่งทะเบียนบ้านเนี่ยค่ะ จะได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ สำหรับใครที่ทำอาชีพเกษตรเป็นหลัก หรือว่าเป็นรองก็ได้นะคะ แล้วก็ผู้ที่ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยต้องบรรลุนิติภาวะก็คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แต่งงานก็แต่งงานแล้วเนี่ยก็อายุ สิบเจ็ด ปีก็บรรลุนิติภาวะแล้วเนาะ แล้วก็มีสัญชาติไทย ส่วนคนที่เป็นนิติบุคคลนะคะ ก็ต้องมีการมอบอำนาจจากผู้แทนมาขึ้นทะเบียนค่ะสำหรับฐานข้อมูลนะคะ เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมที่เขามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เกษตรกรเนี่ยต้องมีการปรับปรุงข้อมูลในทุกๆปีนะคะ ถ้าง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือมือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะ แล้วก็โหลดแอป Farmbook ออกมานะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูล รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ในการปรับปรุงข้อมูล หรือว่าจะมีบางส่วนนะคะที่เข้าไปปรับปรุงในแอปนี้ไม่ได้ ก็ต้องติดต่อกับทางอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือว่าอกม.เนี่ยแหละค่ะ หรือว่าผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน กำนันสมาชิกอบต.ก็ติดต่อเขานะคะ แล้วก็จะมีแบบฟอร์มมาให้กรอก แล้วก็จะต้องมีลายเซ็นของเรา มีลายเซ็นของผู้นำชุมชนด้วยนะคะ ในการยื่นขอปรับปรุง แล้วผู้นำเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะรวบรวมเอกสารของเรานะคะ มอบให้กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอไปคีย์เข้าคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเกษตรกรรายใหม่รวมถึงรายเดิมแต่ว่าเพิ่มแปลงปลูกเนี่ยนะคะ ยื่นเอกสารผ่านทางเกษตรอำเภอในพื้นที่แปลงปลูกเท่านั้นนะคะ จะยื่นผ่านออนไลน์ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับ แอป ฟาร์มบุ๊กแต่อย่างใดนะคะ กรณีนี้ หากว่าแปลงที่เราทำเกษตรอยู่เนี่ยค่ะ มีหลายแปลงใช่ไหม อย่างบางคนก็มีที่อยู่ที่อำเภอท่าใหม่ห้าไร่ แล้วก็ไปมีที่อยู่ที่คิชกูฏอีกสิบไร่อย่างนี้นะคะ ให้เราขอขึ้นทะเบียนในแปลงที่มีพื้นที่มากที่สุด ก็คือต้องไปยื่นที่อำเภอเขาคิชกูฏนะคะ นี่ก็คือหลักเกณฑ์คร่าวๆนะคะ สำหรับคนที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตามกันนะคะ สำหรับใครที่สงสัยว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ แล้วจะขึ้นทะเบียนได้ไหม จะได้รับเงินไหมอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตามต่อกันในคลิปหน้าค่ะ